เมื่อหนูริชได้กินขนมก็จะน่ารักอย่างนี้ค่ะ
不要生气，快看我的眼睛，
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ
红红绿绿心情，
กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว
我逗你开心。
ซึ่งทางช่อง นำสาระด้านความบันเทิงมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ
You're my celebrity.
วันนี้เรามาพบกับความน่ารักของริชชี่ค่ะ
It's
จะน่ารักขนาดไหนเรามาชมกันในคลิปกันเลยค่ะ ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เรามาชมความน่ารักของน้องริชและน้องก็อตได้เลยค่ะ เมื่อหนูริชของเราได้กินขนมก็จะน่ารักประมาณนี้ค่ะ จะน่ารักขนาดไหนมาติดตามกันในคลิปกันเลยค่ะ